มาครับพี่น้อง นี่ ผักกระถิน กินตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งแซ่บๆ นัวๆ จวดๆ นี่ครับ ก่อนจะกินตำบักหุ่งก็ต้องใส่ก่อน อยากยอดอ่อนๆ ครับ นี่ครับ อยู่ท่งอยู่ท่าอยู่สวน กินแบบนี้แหละครับพี่น้อง แซ่บๆ เบิ่ง กินนำกันนะครับ คำนี้ไง ก้อย ก้อยตำบักหุ่ง นี่ใส่พริก ครับ อ๋อ โอเค นี่แหละ